สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะคะ เราได้ใช้แรงงานเด็กค่ะ ใช้แรงงานของช้อนทองมีสีนะคะ หั่นมะเขือค่ะ หั่นได้เท่านี้แหละค่ะเพื่อนๆ แต่ก็หั่นหมดนะคะ เพราะว่าแม่บอกว่าให้หั่น เดี๋ยวแม่กลับมาแม่จะทำแกงเขียวหวาน นางก็หั่นหมดค่ะ ระหว่างที่นางหั่นไปเนาะ แม่ส้มก็หันมาตั้งหม้อค่ะ วันนี้จะขอทำแบบเคี่ยวจ้า ปกตินะจะเทพรวดพรวดพรวดใส่แล้วตั้งน้ำนะ วันนี้ขอผัดผัดซะหน่อย วันนี้นอกใจนะคะ ไม่ใช้พริกแกงพี่โจ้ พอดีไปตลาดที่อื่นค่ะ ไปตลาดอื่นไปใช้พริกแกงที่ตลาดโกโก <coughs> ผัดพริกแกงได้ที่นะ คิดว่าได้ที่แล้วล่ะค่ะ แม่ส้มก็ใส่เนื้อไก่กับเครื่องใน วันนี้อยากกินเครื่องในด้วยเลยขอซื้อเครื่องในเข้ามานิดหน่อยค่ะ เหมือนเดิมค่ะ โรยผงปรุงรสอย่างเดียวเลยแม่ส้ม อร่อยไม่อร่อยไม่รู้ แต่ใส่แต่ผงปรุงรสค่ะ ผัดเสร็จแล้วก็ใส่นี่จ้า เติมกะทิลงไปเนาะ เติมแบบว่าเดี๋ยวรอให้ ให้ ให้เขาเดือดอะค่ะ เดี๋ยวแม่ส้มก็จะใส่แบบ เนี่ย ต่อเห็นไหม ทำไปก็ลืม ลืมถ่าย ใส่มะเขือ ใส่เลือด มาอีกทีนึงก็ใส่มะเขือพวงไปเลยค่ะ แล้วก็ใส่ใบโหระพาอันสวยงามไปเลยแบบจุกๆ เพราะว่าเราปลูกเองที่บ้านงามมากๆ บ้านใครอยู่ใกล้ๆอยากได้ใบโหระพาสดๆหอมๆมาเก็บไปกินได้นะคะ สวยงามมากเลยแกงเขียวหวานของแม่ส้มเด็กๆชอบมากค่ะ เมนูถัดไปนะคะ อันนี้เป็นเมนูของแม่ส้มเองก็คือ ผัด ผักใส่ <laughs> ปลากระป๋องจ้า จะเอาไว้กินกับน้ำพริกปลาย่างแมงดาค่ะ แม่ส้มไปซื้อน้ำพริกปลาย่างแมงดามาจากตลาดนะคะ ขั้นแรกก็ใส่พริกใส่กระเทียมแล้วก็ตามด้วยผักค่ะ ผักก็จะมีผักคะน้ากวางตุ้งแล้วก็ผักกาดขาว ผักกาดขาวแบบบ้านๆนะคะ เขาก็จะไม่ห่อเนาะ ก็จะเป็นอาๆประมาณนี้ ขาดไม่ได้เหมือนเดิมค่ะ ผงปรุงรสสาดเข้าไปเลย สาดเข้าไปยังไงก็อร่อย <laughs> อันนี้ก็ผัดผักให้สุกก่อนนะคะ แม่ส้มไม่ได้เติมอะไรนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีรสชาติจากการใส่ปลากระป๋องลงไปด้วยจ้า พอผักสุกแล้วแม่ส้มก็เทฟร่วมลงไปเลยค่ะ ปลากระป๋องหนึ่งกระป๋องเนาะ จะบอกว่า ผัดจานนี้ ใหญ่มาก กระทะใหญ่มากค่ะ น่ากิน ส่วนใครชอบแบบยียีปลากระป๋องก็ยีได้นะจ๊ะ แต่แม่ส้มชอบประมาณนี้ค่ะ แตกๆนิดหน่อยเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆ ไปทานข้าวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องกินไปกับช้อนทองค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้แม่ส้มมี น้ำพริกแมงดาปลาย่างซื้อมา อันนี้เติมเติมพริกไปนะคะ ซื้อมาจากตลาดค่ะ เติมพริกป่นลงไปหน่อยนึง เพราะว่า เขาก็จะทำรสชาติแบบกลางๆเนาะ แต่แม่ส้มก็จะ อ่า ชอบเผ็ด แล้วก็มีอันนี้ค่ะ แกง แกงเขียวหวานไก่ ผัดเอ่อ ผักคะน้าปลากระป๋องจ้ะ แล้วก็มีผักแก้มเนาะ มา มีแหนม แหนมของน้าแก้ว หนึ่ง หนึ่งลูก นี่ แมงดา หอม อืมอืม ลืม ลืมเอาน้ำชุบมือมาค่ะ ไปเอามาละ มา ยำก่อน บีบมะนาวด้วย ชอบเปรี้ยวเนาะ กินเปรี้ยวจ้ะ มะนาวนี้น้ำดีมาก เสียงนกร้องจุกจิกจุกจิก กินข้าวกันค่ะ ผัดผักใส่ปลากระป๋อง ร้อนๆเลยค่ะ แหนม นักแก้วเขาทำขายค่ะนักแก้วคือ เพื่อนที่ทำงานของแม่ส้มเขาก็เสียณไปแล้วเขาก็มาทำแหนมขายอร่อยมากๆเลย ทำขายแถวบ้านเลยแหละ กินกับเทียม อร่อยค่ะ <coughs> ชอบกินเลือดค่ะ ในงานบอกอร่อยมาก แกงเขียวหวาน อร่อย สด มะเขือไม่ค่อยมีคนเลือกกินหมดค่ะ เครื่องใน อืม อร่อยจริง ร้อน เมนูปลากระป๋องกินกับอะไรก็อร่อยค่ะ ร้อนค่ะ อื้อหืออืมก็ กราบขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชม แม่ส้มฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ฝากดูโฆษณาเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ส้มช้อนทองแล้วก็เวหาด้วยนะคะ คลิปนี้แม่ส้มขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ